อุ้ย สุด ระเบิดเลย
คลื่นแรงโอ
วันภูเขาอันนี้อาจมีห้วังระเบิดได้อะ
นู่น
โอ้ อุ้ยเต็มเลย
สูงถึงเสาไฟฟ้า
ใช่
โอ้
มันปะทะแรงคลื่นหรอก มันปะทะแรงไงกำแพง
เนี่ยมันแรงกำแพงไง
โอ้โห แรงดูตรงนี้พังหมดแล้วดูดิโอ้นี่ตรงนี้พังแล้วลูกนี่
ดูโอ้โห เนี่ยแนวกำแพงพังแล้ว
โอ้
ซัดจนกำแพงพังเลย
ใช่ลูกก็ซัดทุกวันเห็นไหมลูกอะไรที่มันตั้งตระหง่าน
เนี่ยดู ดูเนี่ยเนี่ยถนนเนี่ยดูดูลูกโห
โอ้จะห่างมาถึงนี่เลยโอ้ น่ากลัวมาก
โอ้ ย ด้านหลัง
โอ้โหน่ากลัวมากเลยลูกดู
โอ้
อืมนี่เขาเอาหินมาถมแล้ว
สิ ใช่ คือมันซัดกำแพงพังไปแล้ว
โอ้ ตรงนี้พังเยอะเลยอะแม่
ไม่ไหวมีรถมาแล้วท่าน
กำแพงก็กั้นไม่อยู่
โอ้ตรงนี้มันมันเป็นเวิ้งคลื่นเลยหรือเปล่าโอ้
อุ้ย
<laughs> ตกใจเลยเห็นไหม
ได้ สุดเลย
เอาอีกแล้ว
เออ